กำหนดวันกำหนดเวลา นะครับอย่างที่ผมบอกว่า365วันเวียนวางบรรจบครบอีกวาระหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับนั่นคืองานยิ่งใหญ่งานประจำปี นะครับซึ่งปีนี้ นะครับ จัดมหรสพ สมโภช นะครับยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับในอำเภอกบินนี่หรือในตำบลเขตลาดตะเคียน นะครับในวัดของแม่นะครับ ที่เพิ่นกับมาซอยทางวัดนะครับเอา ลอตเตอรี่นะครับ มาให้ท่านได้เสี่ยงโชคนำนะครับหลังจากที่ ได้บูชาธูปเทียนทองแล้วอยากจะเสี่ยงโชคนะครับซึ่งเมื่ออื่น แน่นอนวันที่16นะครับปรารถนาทุกคน นะครับที่เป็นมนุษย์อยู่สาสวะกิเลสยังบ่เหมือนเด้อพี่น้องความโลภความหลงความโกรธยังมีอยู่ นะครับเพราะว่ากับผมก็หล่อไป4 ใบแล้วตั้งแต่เมื่อวาน นะครับในการเสี่ยงโชคทำบุญแล้วก็ผมก็บอกว่าขอให้ถึงลอตเตอรี่ได้เด้อนี่คือความปรารถนาในชาติที่เป็นมนุษย์นะครับขันโชคดีโชคหมานหรือว่ามีวาสนา นะครับก็จะได้ถูกเลขถูกหวยนะครับหลังจากที่เราประกอบบุญประกอบกุศลแล้ว นะครับสำหรับญาติ รถยานพาหนะเด้อนะครับในการ ขับไปมากับเบาๆแน่นน้อย นะครับเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คณะญาติโยมได้สัญจร นะครับในการที่ใส่รถนะครับก็เบิ่งแหน่จะน้อยเดิมนะครับทั้งแม่ค้าแม่ขาย นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังคณะ ของร้านค้าร้านขายเด้อนะครับ สิ่งสี่ที่เหลือใช้ไม่ว่าจะระยะเวลาของ4 มื้อนี้ นะครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลเหมือนกันนะครับกับทางวัดนะครับทางมาค้าขายท่านก็อยากได้กำไร นะครับก็ขอให้ท่านได้ กำไรตามความปรารถนาของท่านแต่ละล้าน นะครับแต่ละสถานที่ นะครับท่านได้บูชาธูปเทียนทอง นะครับสำหรับบูชาธูปเทียนทองเด้อมาปรารถนาเอาวันนี้3-4 มื้อก็จะมีไป นะครับในการค้าขายในการบริการอาหารเครื่องดื่มต่างๆ จ่ายค่าที่เพื่อแล้วได้กำไรอยู่40,000นับ3 มื้อปรารถนาเอามือละหมื่นก็พอ นะครับยาวหลายๆเพื่อเอาเทือละเล็กเทือละหน่อยสะสมไว้นะครับ ขออนุโมทนากับทางร้านค้าหลายแห่งเนาะครับปีนี้ นะครับงานไปมากตอนนี้เห็นแต่ร้านค้าหลายบ่คนละครับว่าไป ก็ขออนุโมทนากับคณะญาติโยมนะครับที่เดินทางไปมานะครับที่ยังไม่ได้บูชาธูปเทียนทองนะครับเป็นเจ้าของ ผ้าป่านะครับบูชาธูปเทียนทองแล้วนะครับก็เดินทางนะครับเข้าไปข้างในนะครับ ไปบูชานะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับวางดอกไม้ อยู่ที่หน้านะครับสมเด็จองค์ปฐม หรือว่าหลวงพ่อใหญ่นั่นแหละทองเปลวนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะนะครับได้เข้ามาปิด นะครับ องค์รูปเหมือนนะครับของท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับพระครูอุดมธรรมคุณ นี่คือเจตนารมณ์ของชาวบ้านคลองรวมนะครับที่ได้จัดสร้างงานนี้ขึ้นมานะครับ
ธูปเทียนทองของเราออกอยู่แล้วครับฝั่งนู้นอะไรออกหรือเปล่าน้องหลวงปู่พระครูอุดมธรรมคุณเนาะแล้วแต่จิตศรัทธาของบรรดาพี่น้องนะครับที่จะร่วมในการนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกับทางวัดของร่วมพัฒนาของเราเขาบอกว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งทางจิตบุญนั้นเป็นที่พึ่งทางใจบุญนั้นเป็นบันไดสู่สวรรค์นะครับเมื่อมาถึงอารามบุญวัดของร่วมพัฒนาของเราแล้วนะก็อย่าลืมว่าปิดทององค์รูปเหมือนพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระครูอุดมธรรมคุณเนาะก็อธิษฐานเอาลุ้นเอาเนาะสำหรับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระครูอุดมธรรมคุณนั้นในเรื่องของความเมตตาในเรื่องของความแคล้วคลาดนั้นเขาถือว่าเป็นหนึ่งใน12รองไทย
โล
นะครับได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะ
โลโล
นี้ก็ได้บุญเหมือนกันนะครับได้บุญ
ไม่ทันเบิดบ่โยม โล โล
นะครับเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงทางด้านโรงไหนนะครับมาดูด้วย นะครับเสียงไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เสียงผมเป็นกดหมดเลย นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับโรงไหนเราขอเครื่องเสียงของเสียงอีสานมาพูดก่อน
มาทั้งเวทีเลยนะครับ
ก็มาอนุโมทนาสาธุขอให้สวยกว่าเก่าขอให้สาวกว่าเดิมนะคุณแม่นะมาทำบุญกับวัด
นะครับแต่ว่าล้วงไหก็มีเอเรื่องแต่ถ้าได้เอนี่ก็รางวัลใหญ่แล้วเนี่ยรางวัลใหญ่นะ เดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวรอก่อนไม่เป็นไรครับผมพูดได้
อาจารย์ก็พูดไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
<laughs> สู้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
สำหรับที่คณะญาติโยมนะครับได้เดินทางมาแล้วนะครับในจุดนี้ที่ด้านในกองอำนวยการ นะครับก็จะมีนะครับท้าย นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ลอยกระทงประทีปนะครับในการ เก็บ ก็ขอให้ปรารถนาว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำ อันเป็นอกุศล ที่รู้ก็ดีที่ไม่รู้ก็ดี ก็ขอให้แม่น้ำคงคานี้ จงเป็นตัวแทน นะครับแม่น้ำที่ผมว่า ขอยกเลิกข้าพเจ้า ขอไป อย่าให้ เกิดขึ้นแม่น้ำ คงคา ที่มีกระทงประทีปนะครับแล้วแต่ศรัทธา
มีตลอดทุกวันนะครับ
นะครับเราไม่ได้กำหนดเวลาไม่ได้กำหนดนะครับแต่ตัวเลข
เดินที่กลับนะครับ
กำลังศรัทธา นะครับสำหรับส่วนนั้นก็บูชา
ชมฟรีๆครับชมฟรีของฟรีอยู่อาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้หรืออาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะครับ
ด้วยจิตศรัทธา บูชาผ้าไตร นะครับซึ่งผ้าไตรนั้นก็เปรียบเสมือนว่า
ดีกว่า ถือว่าเราทำบุญนะครับปีมีครั้งเดียวนะครับวันนี้
เป็นมนุษย์นี่แหละ นะครับ ก็ขออย่าได้ ผ่านสิ่งนี้ ก็ขออนุโมทนากับคณะญาติโยมนะครับที่อยู่ด้านใน นะครับซึ่ง ทางของโอทอนะครับก็มีสำรอง นะครับ ขอได้ โอ้ จากใส่นอกถามว่าคน จากใส่ จากใส่หลักในเขตประชาสัมพันธ์ไหนจากใส่นอกทางคออยู่ทอ ก็มาจากในเขตอำเภอประจำของพ่อนี่แหละเนาะ การทำบุญศาสนากุศลแล้วนะครับก็ขอให้ท่านจงได้ประสบ พบแต่สิ่งดีๆ
เลยนะครับ
ยืนยาวนะครับอย่างน้อย70
น้องน้อย
ปีขึ้นเด้อ
จับรางวัลให้นะครับเราจุดรางวัลให้นะครับ
นะครับ
ให้พี่เลยลูกโอ้ ครับ หนูจับไปถึง ให้หยิบให้หยิบให้หยิบ เอาละครับ <laughs> เป็นรางวัลครับเป็นรางวัลครับ อาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะครับ
ขออนุโมทนากับในจุดที่
20บาททำบุญไปแล้ว 20บาทเท่านั้นนะครับล้วงไห
ถวาย
พาโชคนะครับ
ผ้าไตรหรือว่าเป็นเจ้าของผ้าไตรเป็นเจ้าของเครื่องนุ่งห่ม นะครับคณะญาติโยมหรือว่าจะเป็นเดินทางมาในส่วนของเป็นคณะหรือในส่วนของบุคคล นะครับ สำหรับที่ ท่านกำลังเดินทางอยู่เข้าประตูสถานลานบุญนะครับซึ่งประตูใหญ่ที่นะครับ เรา นะครับเราถือว่าเหยียบธรณีของวัดหรือเหยียบสถานที่ของวัดก็คือทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่มีเป็น
นะครับได้แล้วตอนนี้ก็หยิบรางวัลได้เลยนะครับหยิบล้วงไหออกมานะครับตามจำนวน
ร่มโพร่มไทร นะครับเดินทางเข้ามาเลย นะครับ ความอิ่มอกอิ่มใจ
นะครับ นะ20 บาทเท่านั้นนะครับ
นะครับที่ ท่านกำลังเดินทางเข้ามานี่แหละ
มีคณะ น้องๆคุณครูนะครับที่ของร่วม
คือได้ เหยียบสถานลานบุญแห่งนี้
คอยบริการนะครับหยิบรางวัลให้นะครับ
นะครับ ท่านแต่งตัว
รางวัลได้เลยนะ
มาจากบ้านทำความสะอาดร่างกาย นะครับมาจากบ้าน เดินทางเข้ามาวัดนี่จิตใจก็สะอาดตาม นะครับเดินทางมาถึงข้างหน้านะครับกองอำนวยการ สอบถามคณะ มีน้อยก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
เสียงพี่
นะครับ เรียนเชิญคณะญาติโยมไปทางโน้นเลยนะครับร่มโพใสร่มโพใหญ่ตรงโน้นนะครับวางดอกไม้จุดธูปเทียนทองเอาจุด
079 ชื่อ
ธูปเทียนแล้วก็ถือทองกลับมา
พัดลมออกแล้วแหมออกทุกวันเลยนะครับพัดลมออกอีกแล้ว
นะครับไม้ค้ำโพ นะครับก็เอาปัจจัยเสียบใส่
โอ้โหถือว่าดวงดีมากเลยนะครับ
นะครับแล้วก็มาเสียบ
จับกี่ใบจับ
นะครับไว้ที่หน้าวิหารหรือว่าหน้ามณฑป
โอ้ยมีตัวเล็กนะครับ
นะครับนี่แหละทุนทรัพย์ที่ท่านได้บริจาคคนละเล็กคนละน้อย
ออกอีกแล้วนะครับพัดลมออกอีกแล้วครับ บอกแล้วว่าออกหมดนะครับ
นะครับก็จะประสบความสำเร็จในกองทุนบุญกองนี้
ให้โชคอีกแล้วนะครับลูกให้โชค
นะครับใครที่จะบูชา
ได้พัดลม
นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ
หนึ่งเครื่องนะครับ
นะครับมีผ้าแดงมีดอกไม้แดง
มาครับขอบคุณสองใบได้พัดลมกลับบ้าน
นะครับในการบูชานั้นท่าน องค์เวสสุวรรณนั้นบอกว่าชอบ สีแดงเป็นหลัก นะครับ นี่คณะญาติโยมที่เรียกว่าติดพระป่าลอยฟ้า นะครับก็ให้ท่าน ก็บอก ต่อกันไปนะครับ เรียกว่าเป็นพระป่าลอยฟ้านะครับหรือว่าบุญลอยฟ้า นะครับ การทำบุญทำทานแต่ละอย่างพี่น้องเอ้ยคนว่ามีอุปมาอุปไมย นะครับเหมือนเราปลูกต้นไม้นี่แหละถ้าเราปลูกมะม่วง มันก็ต้องออกผลเป็นมะม่วง นะครับ ครับผมขอบพระคุณ ไทยสี่ นะครับแลกเหรียญ นะครับมีแบ่งพันที่แตกแบ่งย่อยมีแบ่งร้อยที่แตกเป็นแบ่งพัน นะครับติดต่อคณะกรรมการอยู่ด้านหน้าได้เด้อ นะครับเพราะว่า เราจะไม่ให้ท่านได้รับความทุกข์นะครับเพราะว่าแต่ละจุดนี่มีรอยหนึ่งนะครับให้แบ่งออกมานะครับแต่ละจุดแต่ละหม่องนะครับถ้าจะทำหม่องเดียวรอยหนึ่งนี่ก็โอ้โห นะครับ บอกไว้กับเมิดหลายล่ะนะครับผม มีสภาพมองใดแต่ละจุดแต่ละหมองนี่ก็ปรารถนาเอา นะครับเดินทางมาแล้วนะครับก็เข้ามาบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะครับองค์สมเด็จ นะครับพระสมเด็จองค์ปฐม นะครับหลวงพ่อใหญ่ที่ใต้ต้นโพ นะครับบูชาพระรัตนตรัย นะครับวางดอกไม้นะครับล้อมจุดธูปเทียนทองแล้วแล้วก็วางดอกไม้ นะครับเดินกลับมาทั้งที่ก็เอาแต่แผ่นทองหรือว่าทองเปลวมา โอ้นี่คณะญาติโยมนะครับท่าน อาจจะเป็นนะครับถึงเวลาเด้อ นะครับ เอาบุบลอยู่ข้างในน้ำนะครับผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ นะครับก็เป็นบุตรของเราที่เกิดมาก็ขอให้เชื่อฟังพ่อ เชื่อฟังแม่เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายเป็นเด็กที่เว่าง่ายสุวรรณนะครับ เพิ่นยื่นนะครับเฝ้านาวิหารอยู่นี่แหละนะครับตาแดงโลอยู่นี่นะครับเพิ่นก็แน่เมื่อว่าญาติโยมที่มาบูชาแน่เนาะ มืออื่นเด้อพี่น้อง ว่าไปกันได้ยินทุกคนนะครับหลังจากที่ 15 นาฬิกาครึ่งเป็นต้นไป เชิญด้านโน้นเลยจากเดินตรงไปเลยนะครับโน่นละมองเห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่นั่งอยู่นั่นแหละหรือว่าองค์ประธานนั่งอยู่นั่นแหละนะครับเดินเข้าไปเลย นะครับ ไม้เสียบสตังค์เด้ออย่าไปแง่จะไป ยัดไว้มองไหนมองหนึ่งนะครับ เรียกว่าไม้คำโพเรียกว่าไม้โพเงินไม้โพนะครับ ไปทั้งผุนกันเด้อครับผุนไหวพระรัตนตรัยก่อนจุดธูปเทียนบูชาอยู่ทางนู้นนะครับล่มโพแล้วก็ค่อยเดินทางเข้ามาด้านใน นะครับ บูชาธูปเทียนทองกระย่างเข้ามาทั้งที่จุดเช็คอินนะครับแต่ละหม่องแต่ละบอน นะครับคาถาเงินล้าน ไปยางมาทั้งที่ก็พ่อ นะครับนี่มาอธิษฐาน นะครับคาถาเงินล้าน จะมีคาถาถ้าอย่างเดียว จะไม่สำเร็จแน่นอนพี่น้อง คาถานั้นจะต้องประกอบ ในการลงมือกระทำ คาถานั้นเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นสิ่งปรารถนาหรือว่าเป็นวิชา นะครับเป็นความหูนั่นแหละแต่ความหูนั่นเขามีความหูอย่างเดียวพี่น้องบ่ลงมือกระทำบ่ลงมือประกอบบ่สำเร็จแน่นอน นะครับมาจดมาถ่ายรูปเอา สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรสะ พระพุทธชิตาสัพพเป็นบารมี
ที่ เสียงที่ 3นะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัว
นะครับเดินทางไปทางด้านใน เด้อนะครับตรงไปเลยนะครับ
นะครับ 20 บาทมาล้วงได้เลยนะครับ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ว่างดอกไม้นะครับลุกขึ้นมา
ลุ้นของได้ไปแล้วพัดลม A004 นะครับโอ้โหพัดลมออกอีกแล้ว
ถือแต่แผ่นทองไปเลยนะครับเดินตามมานะครับก่อนที่จะเดินเข้าสู่วิหาร
004
นะครับในการ ปิดทององค์เหมือนของหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมธรรมคุณ
ล้วงติดจริงๆ
หรือว่าหลวงพ่อสมควรของเฮานั่นแหละ
จับเอาตู้ที่บ้านมา
ญาติสงฆ์ที่ได้กล่าวไป นะครับท่านมรณภาพ
จับได้ของเรื่องตู้ที่บ้านมาฝากผมด้วยนะ
นะครับ ตัวสิ่งกายจริงของท่านท่านบ่อยู่แล้ว นะครับสิ่งที่ยังอยู่ให้เราเห็นได้ปรากฏอยู่ทุกวัน
ดูดิ อะไรนะเอาไปได้พัดลมกลับไปเอาไว้บ้านแล้วเนี่ย
ก็คือคุณงามความดี อย่างที่เราเห็นเป็นศาสนสถานสถานใด กับที่โบสถ์
กาน้ำร้อนนะครับกาน้ำร้อนออกอีกหนึ่งใบนะครับกาน้ำร้อน
นะครับหรือว่า เสนาสนะที่นั่น ได้พาลูกหลานได้พาญาติโยมนะครับก่อสร้างขึ้นมาพัฒนาวัดของร่วมพัฒนา ในเขตสถานอารามแห่งนี้ได้เจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบุญบารมีของท่านคุณงามความดีของท่านที่ได้
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ วันนี้ถือว่า วันหยุดด้วยความอุ่นนะ
เกิดสมในปัจจุบันลูกหลาน ได้แก่
ถือว่าเรามาพักผ่อนกันนะครับพัดลม
ปัจจัย ของหลวง
หลายตัวเลยนะครับ
เป็นเหตุปัจจัยของงานนี้
อย่างน้อยๆเนี่ยฮาตาลิเนี่ยที่บ้านผมนี่ก็ประมาณ
นะครับงานประจำปี นะครับในการปิดทองของ
20 บาท
หลวงพ่อ นะครับอันหมดไว้
เอาละครับ
เป็นปัจจัยให้หรือว่า
มีได้มีร้ายก็ได้นะครับได้ทุกกำลังนะ
ผู้ที่ทำที่จะได้รับปัจจัยให้
ได้ทุกกำลังมีแน่นอนนะครับ
หรือว่า